สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมานะครับซื้อ NFT นะครับเป็น เรียกว่าอะไรอ่ะ NFT IDO นะครับแต่ไม่ได้เป็นเหรียญนะจะเป็น NFT นะครับบน Chain Solanium นะครับขั้นแรกเลยนะครับเพื่อนๆล็อกอินกระเป๋า Phantom Wallet ของเพื่อนๆเนาะนะเข้ามาที่ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ จะเป็น เชลซีเนาะเป็น NFT นะครับเขาจะบอกว่าแล้วการถือ NFT มันดียังไงนะครับก็ เวลามีการขายของอะไรเงี้ยเขาอาจจะมีการปันผลให้กับทางเรานะครับแล้วก็ อนาคตนะครับมูลค่ามันอาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้อันเนี้ยแต่อันนี้คือความเสี่ยงก็คือ มันเป็น NFT เนาะเราไม่รู้ว่าอนาคตมันจะดีจริงหรือเปล่านะครับราคาขายอยู่ที่1 Solana นะครับขั้นแรกเลยก็นะครับกดลงทะเบียน whitelist เนาะเนี่ยเขาจะบอกว่า เนี่ยมันเป็น AirDrop นะเราไม่ต้อง KYC เลยนะครับเป็น NFT AirDrop นะครับ ขั้นแรกก็ยืนยันตัวตนไปก่อน ว่าเราไม่ใช่บอทนะครับ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับเราจะได้ตั๋วนะโซเชียลมา1อันแต่ของผมเนี่ยมันยืนยันการันตีอยู่แล้วว่าผมได้ชัวร์นะครับเพื่อนๆก็แค่กดตรงนี้เนาะ กดจอย Telegram กด Subscribe เขาไว้นะครับว่าเวลามีกิจกรรมมีข่าวสารอะไรเราจะได้มาดูนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ผม ทำไปแล้วเนาะแล้วก็ confirm ได้เลย แล้วจะได้ตั๋วมา2ใบเนาะแล้วก็ Twitter เหมือนกันนะครับเข้าไป follow เขาก่อน follow ไว้เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารนะครับ ตอนนี้ผม follow แล้วนะครับแล้วก็ confirm ทีนี้เขาจะบอกว่าให้เรา retweet นะครับ retweet จะ พิมพ์อะไรก็ได้นะครับนี่ตรงนี้ เสร็จแล้วเพื่อนๆจะต้อง copy link ไปด้วยนะครับนี่วิธีการ copy link นี่ copy ตรงนี้เนาะแล้วก็เอาไปใส่นะครับ แล้วก็ submit นะครับเราก็จะได้ตั๋วมาทั้งหมด5ใบนะครับส่วน Instagram นะครับเพื่อนๆอยากจะทำต่อก็ได้นะครับจะได้ทั้งหมด8ใบนะครับอันนี้จะเป็นลิงก์แนะนำนะครับยิ่งเพื่อนเยอะเนาะเราก็ได้สิทธิ์ซื้อเยอะนะครับโอเคอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เป็น NFT นะครับตัวนี้เป็น NFT นะครับ มูลค่าอยู่ที่1โซเนาะในการซื้อนะครับโอเควันนี้พอเท่านี้ครับสวัสดีครับ